เอาละครับก็ไอฉากที่ Far Cry มันตกมาฮะ เนี่ย แล้วตอนนี้ก็คือ part 2โอเค ก็ตกมา นั้นเนี่ยเราก็จะเอาชีวิตรอดในป่าดงดิบกันเลยนะฮะ เออ คุณลุง เออรีบไปกันเลย โอ้โห อย่าตายนะคุณลุง เอาอันนี้ไป เจ้าอย่าทำหายไปกับพี่ฉัน ตั้งแต่ฉันเก็บมันไว้ตั้งแต่เด็กๆ ฉัน ดีนะ อย่าให้มันหายนะ ตายนะฮะ หลังจากที่ ตายแบงมอนนะฮะ แล้ว ก็มีเสือเขี้ยวดาบนะฮะ มาจู่โจมนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็รอดในป่ากันเลยนะฮะ นี่คือพระสงฆ์กันแล้ว Close but taker close the this burport เบลพอร์เบลพอร์หลายอย่าง โอเค ตัดแม่ง กด X แล้วก็ หา other wood สโตสเตลสแตทมั้งสเต็ปสเต็ปนะสเต็ป โอเค วูดดี้ได้5อันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ กด X ไป แล้วก็เราก็จะไป หา close state นะฮะ X โอเค แล้วก็ X อีกที แล้วก็เดินไปล่าโกดกันนะฮะ ผมเล่นมาแล้วแต่ผมลืมเซฟ ไปล่าแพะกันนะฮะ แล้วก็จะคราฟที่ล็อกดาวน์บาวเดอร์โอ้โหหลายอย่างนะ ถามว่า Far Cry จะลงทุกอาทิตย์ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ ถ้าไม่ลงทุกอาทิตย์ก็ กันไปนะฮะ เพราะว่า Far Cry ไม่มีเวลา cast นะมีแต่มีเวลา cast Far Cry เกมยาวนะฮะ ปึ๊ก โอเค นั่นเดี๋ยวผมขอกอผ้าตอนที่ฆ่าแพะเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับมากันใหม่นะฮะ ก็ฆ่าแพะไปเสร็จนะฮะ แล้วก็มาถ้ำนะฮะ โอเค แล้วก็ จะไปตามทางกันเลยนะฮะ โอ้มีรอยเลือดด้วย เราต้องตามไปนะฮะ โอ้ แสดงว่าต้องมีเคยคนอยู่ที่นี่นะคนเคยอยู่ที่นี่นะฮะ อ๋อถามว่าผมจะเล่นเคยจะแคสไหมครับในคอมก็เดี๋ยวดูก่อนนะฮะก็ ผมมีนะฮะเวอร์ชัน 1.8.8 โอเคมีเถาวัลย์ให้ปีนขึ้นนะฮะ นี่ก็มีข้าว อะไรอะ โอเคครับ มันก็ โอ้มีดูด้วย ไฟไปได้ปะ โคตรดีได้ บักอิส ได้ขนมันนะฮะ ผมว่าน่าจะเอาไว้ทำที่เก็บของได้ น่าจะใช่อย่างนั้น มีรอยเลือดฮะโอ้โห ตรวจรอยนิ้วเท้าเลย เคยเป็นตำรวจที่ไหนป่าวะเนี่ยใช่ครับ มีหนูอีกแล้ว ตีแม่งนะโอเค โอ้แล้วก็จะตามหาคนนะฮะ เดินกัน เอาวันนี้ผมเล่นใน แดน8ฮะกระโดดเหรอฟลิว โอ้มีปลาด้วยฮะ เอาปลาหายแปลกแปลก ขึ้น โอ้มีโอ้สวยงามมาก ผมว่าภาคนี้ว่ายน้ำเร็วกว่าไอ้ภาค2ภาค1นะ ว่างั้นนะอุ้ยมีอะไรนะ ช้างเหรอ ป่าหรือเสือมองไม่เห็นว่ะ ดูไหมมองไม่เห็นจริงฮะ คงไม่กินเราตอนนี้หรอกนะครับ โอ้โห นี่ใช่ไหม โอเคมีคนอยู่บนนั้นใช่ไหม โอ้โหสว่างแจ๋ว มีหนังแล้วขึ้นมา โอ้โหตกใจคิดว่าเป็นซอมบี้นะฮะ แต่กลับแล้วมันเป็นไข่ เวโพนเหรอ เฮ้ยผมไม่ฆ่าคุณครับผมไม่ฆ่าคุณ ผมไม่ฆ่าคุณครับแล้วก็มีใครอย่างคุณด้วยครับ อย่าฝืนเลยด้วยครับ เฮ้ยคุณออกไปผมจะฆ่าแม่งเอง ผมจะฆ่าแม่งเองผมจะฆ่าแม่งเอง เฮ้อไปเลยกากมานี่เลยกาก ไอ้กากเอ้ย
บอกไม่เปิดไฟ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ